ตลาดฉำฉา หรือที่ชาวภูเก็ตเรียกว่า ตลาดหล่อโรง เป็นตลาดเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2490 ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ในตำบลตลาดเหนือ อำเภอเมืองภูเก็ต และเป็นศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองภูเก็ตที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ตลาดฉำฉาเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยมีร้านค้ามากมายที่หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปตลอดทั้งวัน นักท่องเที่ยวและชาวภูเก็ตสามารถมาสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมการกินของชาวภูเก็ตได้อย่างแท้จริง สำหรับร้านค้าที่มีชื่อเสียงในตลาดฉำฉา นอกจากที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ยังมีร้านข้าวแกงจี้ปุ๊หล่อโรง ที่เสิร์ฟอาหารใต้รสชาติเข้มข้น และร้านโอเอ ชาโบราณ ที่ให้บริการเครื่องดื่มชาโบราณหอมหวาน ตลาดฉำฉาเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ต้องการลิ้มลองอาหารพื้นเมืองภูเก็ตในบรรยากาศที่เป็นกันเอง